I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
First blood.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.
Double kill.
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกคนชาว FREEFIRE ทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ย มาดูการตั้งค่าการและก็การวางเป้าในการยิงหัวนะครับผมโดยที่ผมเนี่ย ทำในมือถือนะครับผมซึ่ง ค่า DPI ที่เขาว่ากันนะครับผมไม่ได้ตั้งนะผมจะมาลองดูนะครับผมว่าเราถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่า DPI เนี่ยเราจะดึงหัวขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการตั้งค่าของผมก่อนนะครับผมนี่นะการตอบสนองก็100นะครับผมการควบคุมนะที่สำคัญเลยการนี่ครับผมปุ่มยิงนะปุ่มยิงฝานะครับผมจะเป็นของผมเนี่ยเยอะหน่อยนะคือ83นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปสาธิตนะวิธีการวางเป้า แล้วก็การยิงการดึงนะครับผมทั้งหมดเลย ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนแบบวันช็อตนะครับผม การวางเป้าแบบวิธีแรกนะผมวางเป้าไว้สูงนะประมาณหน้าอกเขานะประมาณนี้นะผมเราต้องฝึกแบบหมุนก่อนนะ หมุนให้แบบ พอดีกับหน้าอกเขานะครับผมแต่แบบตอนที่เราทำแบบเรายิงอ่ะเราพยายามวางเป้าไว้สูงให้ก่อนนะเพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาจะไม่ยืนให้เราแบบดึงหัวแบบง่ายๆนะเราพยายามแบบวางให้สูงไว้ก่อนนะแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับผม อันนี้แบบต่ำเกินไปนะต้องประมาณนี้นะ เกือบถึงคอเขาเลยนะประมาณนี้นะผมแล้วก็ดึงขึ้นไปนะ แล้วก็ดึงขึ้นไปอันนี้เบาเกินไปนะวิธีการดึงเป้งแบบนี้นะ แบบนี้ไม่สำเร็จนะครับผมเราแบบดึงเบาเกินไปครับผมเราต้องแบบ ดึงให้แรงหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะ เอ๊ะทำไมไม่ติดวะ ฮะ มันอาจจะติดเหลืองบ้างนะผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบฝึกหัดนะครับผม วางเป้าประมาณนี้นะแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับผมดึงตรงๆนี่แหละครับ เป้งเอาติดเหลืองละ เป้ง เป้งนะครับผม มือถือของผมเนี่ยเป็น Vivo Y11 นะครับผมซึ่ง ทุกคนน่าจะรู้ดีนะเพราะว่าแรมแค่3นะมือถือมันไม่แรงนะครับผม เป้งต้องดึงแรงๆหน่อยนะครับผม คือ ไม่ได้ตั้งค่า DPI ด้วยนะครับผมแบบ DPI ผมก็ปกตินะครับผมมาดูลูกซองกันบ้างนะ ลูกซองวางเป้ากลางอกนะผมประมาณนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับผมโอ้โหออกที2นัดเลยเว้ย ถ้าเกิดเราวางเป้าต่ำนะผมมันจะแบบ ดึงไม่ขึ้นนะ ต้องวางเป้าสูงๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ดึงขึ้นไปแบบแรงๆนะประมาณนี้ครับผมเป้ง เป้งนะครับผม เป้งเอาติดเหลืองอีกแล้ว เป้งนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะผมก็เพิ่ง <laughs> ฝึกเมื่อคืนนี่แหละนะครับผมก็เลยแบบมาวันนี้ก็เลยทำคลิปเลยนะ ที่สำคัญนะครับผมคือปุ่มยิงนะปุ่มยิงเราถ้าเกิด สักประมาณ80ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดึงขึ้นแบบเกือบทุกรุ่นเลยนะ เป้งนะครับผมประมาณนี้นะเราดึงแบบเนี่ย ผมเริ่มแบบจับจังหวะถูกแล้วนะว่าเราควรดึงไปประมาณไหนนะครับผม ยิงสับก็ได้ครับผม โอ้ยติดเหลืองเว้ย เป้งทำไมลูกซองติดเหลืองวะ ลูกซองต้องดึงแบบแรงๆหน่อยนะครับผม ส่วนระยะจูบนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมจะทำแบบระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะระยะประมาณนี้ก็ได้นะ ก็ดึงขึ้นไปนะครับผมได้เหมือนกันนะ เป้งอาจจะติดเหลืองบ้าง <laughs> ต้องขออภัยนะครับผม เป้งส่วนใครมีเทคนิคแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ เป้งนะครับผม ดึงขึ้นตรงๆนี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดยิ่งใกล้เนี่ยเราจะต้องแบบดึงแรงๆ นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันเดี๋ยวผมจะย้ำอีกรอบนะปุ่มยิงนะครับผม83นะครับผมส่วนการวางเป้าเนี่ยประมาณให้แบบสูงๆเลยแหละ นะผมให้เกิดให้มันเดี๋ยวผมลองดูประมาณนี้นะ ลองดูนะครับผมไม่ขึ้นเว้ย ขึ้นเหมือนกันนะแต่แบบผมไม่ถนัด ว่ะ เอาแบบสูงๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ไอ้ ว้าวแล้วว้าวแล้ว โอเคผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ